องค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีจัดโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเขาช่องพราน Light and Sound เมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน นายวิวัฒน์ นิติกาญจนา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยว เขาช่องพราน Light and Sound พร้อมด้วยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรี ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี นายอำเภอโพธาราม คณะผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องร่วมพิธีเปิดในครั้งนี้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีได้เห็นถึงความสำคัญของแหล่งท่องเที่ยวในชุมชน เพื่อให้มีขีดความสามารถในด้านการท่องเที่ยวและสร้างรายได้มุ่งไปสู่การเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยว โดยเขาช่องพรานมีถ้ำเป็นแหล่งอาศัยของค้างคาวจำนวนมาก จึงถือเป็นอันซีนของจังหวัดราชบุรี มีนักท่องเที่ยวนิยมแวะมาพักผ่อนชมธรรมชาติ จนกลายเป็นจุดเด่นเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศ โดยมีการจัดพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์บริเวณหน้าวิหารหลวงพ่อร้อยล้านก่อนพิธีเปิดงาน สำหรับกิจกรรมภายในงานมีการแสดงละครประกอบแสงสีเสียงอิงประวัติศาสตร์เรื่องตากสินวีรกษัตราเกริกฟ้า ตำนานศึกบางแก้วก้องแผ่นดิน ตื่นตากับบรรยากาศการตกแต่งแสงสีไฟประดับสวยงาม
รวมถึงท่านสสนะครับ
และจุดเช็คอินถ่ายภาพ
ก็สามารถเดินเข้าสู่ภายในงานของ
ช็อปชิมอาหารพื้นบ้าน สินค้าชุมชน สินค้าโอท็อป และของที่ระลึกจังหวัดราชบุรีมากกว่า 40 ร้านค้า และร่วมสืบสานประเพณีลอยกระทง ในคืนวันที่ 27 พฤศจิกายน